สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ เรื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง เป็นสิ่งที่สำคัญมากในโลกปัจจุบัน เพราะช่วยให้เราสามารถปรับตัวและก้าวทันการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะ หนึ่ง ความสำคัญของการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องในยุคปัจจุบัน ในโลกที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเช่นนี้ การหยุดนิ่งเท่ากับการถอยหลังค่ะ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจึงเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราสามารถปรับตัวและเติบโตได้อย่างมั่นคงในทุกๆด้านของชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ด้านความสัมพันธ์ หรือด้านส่วนตัวก็ตาม เช่นในสายงานเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หากเราไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ก็อาจถูกทิ้งไว้ข้างหลังได้ง่ายค่ะ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จึงเป็นเหมือนพลังงานที่ขับเคลื่อนให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ค่ะ ตอนต่อไปจะพูดถึงวิธีการตั้งเป้าหมายในการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ความสัมพันธ์ หรือการพัฒนาตนเองก็ตามค่ะ ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนี้ ความรู้ที่เคยมีอยู่อาจจะล้าสมัยได้ง่าย ๆ เลยนะคะ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจึงเปรียบเสมือนการลงทุนในตัวเอง ที่จะส่งผลดีในระยะยาวค่ะ หากคุณทำงานด้านการตลาด การติดตามเทรนด์การตลาดใหม่ๆ และเรียนรู้เครื่องมือดิจิทัลใหม่ๆ ก็จะช่วยให้คุณยังคงมีความสามารถที่โดดเด่น และเป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานได้ค่ะ นอกจากนี้ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องยังช่วยเพิ่มพูนทักษะการแก้ปัญหา และส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ได้อีกด้วยค่ะ สอง เคล็ดลับและกลยุทธ์ในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การจะเรียนรู้อย่างต่อเนื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น ต้องอาศัยทั้งเป้าหมายและวิธีการที่เหมาะสมค่ะ เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าคุณต้องการเรียนรู้อะไรและเพื่ออะไร จะช่วยเป็นแรงผลักดันให้คุณมีแรงจูงใจในการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ต่อมาคือการเลือกวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับตัวเอง ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบค่ะ เช่นการอ่านหนังสือ การเรียนออนไลน์ การเข้าร่วมเวิร์กช็อปหรือสัมมนา และแม้กระทั่งการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนร่วมงาน ก็เป็นวิธีที่ดีได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้การจัดสรรเวลาอย่างสม่ำเสมอ และการฝึกฝนนำความรู้ไปใช้จริง ก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันค่ะ ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษ คุณอาจจะตั้งเป้าหมายในการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆทุกวัน และฝึกฝนการสื่อสารผ่านการพูดคุย หรือการเขียนอย่างต่อเนื่องค่ะ การมีวินัยและความอดทน จะช่วยให้การเรียนรู้ของคุณเป็นไปได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จในระยะยาวค่ะ
สาม ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในยุคดิจิทัลนี้ เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการเรียนรู้ของเราค่ะ เราสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูล ความรู้ที่หลากหลาย และไร้ขีดจำกัด ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ง่าย ๆ เลยทีเดียว เช่น คอร์สเรียนออนไลน์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลก วิดีโอการสอนจากผู้เชี่ยวชาญใน YouTube หรือบทความและงานวิจัยทางวิชาการต่างๆ ค่ะ นอกจากนี้ เทคโนโลยียังช่วยให้เราสามารถติดต่อสื่อสาร และแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้คนทั่วโลกได้อย่างง่ายดาย ผ่านชุมชนออนไลน์ หรือโซเชียลมีเดียค่ะ การนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จะช่วยให้การเรียนรู้ของคุณมีประสิทธิภาพและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะใช้แอปพลิเคชันสำหรับการเรียนรู้ภาษา เพื่อฝึกฝนได้ทุกที่ทุกเวลา หรือเข้าร่วมกลุ่มออนไลน์ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องที่คุณสนใจ กับผู้คนที่มีความชอบคล้ายคลึงกันก็ได้ค่ะ สี่. การสร้างความสมดุลและการจัดการกับความท้าทายในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จะมีประโยชน์มากมายก็ตาม แต่ก็อาจจะมีความท้าทายในการจัดการได้เช่นกันค่ะ สิ่งสำคัญคือการสร้างความสมดุล ระหว่างการเรียนรู้และด้านอื่น ๆ ของชีวิตค่ะ คุณอาจจะต้องวางแผนเวลาอย่างรอบคอบ เพื่อให้มีเวลาพักผ่อน ทำกิจกรรมที่ชอบ และใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูงด้วยนะคะ การจัดการกับความเครียดที่อาจจะเกิดขึ้น จากการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันค่ะ ลองค้นหาวิธีการผ่อนคลายที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ เช่น การออกกำลังกาย การฝึกสมาธิ หรือการหากิจกรรมอดิเรก ที่ช่วยให้เพลิดเพลินใจค่ะ นอกจากนี้ การมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และมองว่าความล้มเหลว เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ก็จะช่วยให้คุณสามารถก้าวข้ามความท้าทาย และเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นใจ หากคุณลองเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ แล้ว พบว่ายากลำบาก ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ให้มองเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง และค้นหาวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมมากขึ้นค่ะ
ห้า สร้างนิสัยการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน การสร้างนิสัยการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เป็นก้าวสำคัญที่จะนำไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนค่ะ ลองเริ่มต้นจากการกำหนดเป้าหมาย Habits หรือเป้าหมายเล็กๆ ในแต่ละวันนะคะ เช่น การอ่านหนังสือ สิบ นาทีต่อวัน หรือการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ห้า คำต่อวัน เป็นต้นค่ะ การทำสิ่งเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยสร้างวินัย และทำให้การเรียนรู้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณได้ในที่สุดค่ะ นอกจากนี้การทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปแล้วอย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ความจำและความเข้าใจลึกซึ้ง และก้าวต่อไปในเส้นทางการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่เป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ การนำความรู้และทักษะที่ได้รับมาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือการทำงาน จะช่วยให้คุณเห็นคุณค่าของการเรียนรู้ได้อย่างชัดเจนที่สุดค่ะ นอกจากนี้ การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้อื่น ยังเป็นการช่วยพัฒนาสังคมในภาพรวมได้อีกด้วยค่ะ ในอนาคต คุณอาจจะตั้งเป้าหมายในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ที่ท้าทายมากขึ้น หรือลงลึกในศาสตร์ที่คุณสนใจอย่างแท้จริงก็เป็นได้นะคะ สิ่งสำคัญคือการมีทัศนคติที่เปิดกว้าง และพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอค่ะ เพราะการเรียนรู้คือกุญแจสำคัญในการพัฒนาตนเอง ไปสู่ความสำเร็จในทุกๆมิติของชีวิตค่ะ การเดินทางเพื่อพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืน ในโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่งเช่นนี้ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จึงเป็นเพื่อนคู่คิดที่จะอยู่กับคุณในทุกย่างก้าวของชีวิตค่ะ ขอให้ทุกท่านเปิดใจให้กับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ หมั่นฝึกฝน และนำความรู้ไปประยุกต์ใช้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ และมีความสุขในทุกๆมิติของชีวิตค่ะ การเดินทางครั้งนี้อาจจะมีอุปสรรคและความท้าทายบ้าง แต่เชื่อมั่นว่าทุกๆสิ่งสำคัญคือการนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณประสบความสำเร็จในเส้นทางการพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืน หวังว่าเรื่องราวที่แบ่งปันไปจะช่วยจุดประกาย และส่งพลังให้คุณก้าวสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากช่อง Ignite Your Life สู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขมากๆ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ